Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่บลจ.บัวหลวงค่ะ เสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus สองทับสิบห้า ลงทุนในตราสารแห่งหนี้ต่างประเทศ เงินฝากต่างประเทศ อายุกองทุน หก เดือน ผลตอบแทนประมาณ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เสนอขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ด้านบลจ.กสิกรไทยเปิดเผยว่ากองทุนเปิด เค ไทย Flexible Trigger ห้า ทำผลตอบแทนเข้าเป้าที่ระดับ สิบจุดสองหนึ่งสองแปด บาทต่อหน่วย โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่ วัน นับตั้งแต่วันจัดตั้งกองทุนเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บมจ.นวรัตน์พัฒนาการเตรียมออกหุ้นกู้ สองจุดห้า พันล้านบาท ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อนำเงินมาใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนและชำระดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับธนาคารค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ